สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำซี่โครงหมูทอดสมุนไพรกินกัน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ซี่โครงหมู สามร้อย กรัม กระเทียม เจ็ดกีบ รากผักชี สองราก พริกไทยเม็ดขาวครึ่งช้อนโต๊ะ เราก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ พอได้แล้วเราก็นำไปหมักกับซี่โครงหมูของเราเลยครับ แล้วหมักด้วยซอสภูเขาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว ผงปรุงรส แล้วก็แป้งทอดกรอบอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ หมักคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที มา ทีนี้เราจะมาทอดซี่โครงหมูกันเลย พอน้ำมันร้อนแล้ว เราก็นำซี่โครงหมูของเราลงไปทอดได้เลยครับ สำหรับการทอดเราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนข้างเบานะครับ ตะไคร้สองหัวเราจะทุบแล้วจะหั่นเป็นเส้น โอเค ซี่โครงหมูของเราก็เริ่มเหลืองสวยได้ที่แล้ว ให้เราเร่งไฟแรงเพื่อเป็นการไล่น้ำมันออกจากซี่โครงหมูของเรา แล้วนำตะไคร้ที่เราหั่นไว้ลงมาเลยครับ พอตะไคร้ของเราเริ่มเหลืองกรอบ เราก็นำใบมะกรูดลงมา เสร็จแล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยครับ เสร็จอีกหนึ่งเมนูแล้วครับวันนี้ ซี่โครงหมูทอดสมุนไพรสูตรบ่าวต๊อบ สีเหลืองกรอบๆน่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ